Kenji Delivery สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ
Hello everyone สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาติวแนวข้อสอบครูผู้ช่วย ในภาค กความรู้ความสามารถทั่วไปในวิชาภาษาอังกฤษ เรามาดูข้อสอบข้อที่ 1 กันเลยนะฮะ ข้อสอบข้อ 1 เป็นข้อสอบ conversation นะครับ A กับ B คุยกัน และไม่รู้ว่า B ตอบว่าอะไรนะครับ มาดู A เลยครับ A ถามว่าอะไร A ถามว่า How's everything going ซึ่งแปลว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง ทีนี้ B จะตอบว่าอะไรมาดูข้อ 1 ก่อนเลย Just fine thanks ก็ดีนะ ขอบคุณอ่ะ thank เขียนผิดนะครับ thank thanks thanks ต่อมามาดูข้อ B นะครับ Almost everyone, almost everyone เกือบจะทุกคน แทบจะเกือบจะนะครับ Almost แปลว่าเกือบจะ everyone แปลว่าทุกคน ต่อมาข้อ 3 Oh, it's nothing. Oh, it's nothing แปลว่าไม่มีอะไรครับ Alright, let's go for a drink. Alright แปลว่าก็ดี Let's go for a drink ออกไปอะไรครับ ออกไปดื่มกันเถอะ ทีนี้มาดูซิ A ถามว่า How's everything going เป็นยังไงบ้าง เราก็ต้องตอบว่า สบายดี ขอบคุณ ตอบข้อไหนครับ ตอบข้อ 1มาเขียนคำศัพท์เลยนะครับ ท่องคำศัพท์ก่อนเนาะ คำศัพท์คำแรกที่เราจะต้องจำนะครับคำว่า How's everything going คำศัพท์คำนี้ครับ แปลว่าเป็นยังไงบ้าง เหมือนกับคำว่า how are you เลยนะครับ งั้นเราจำเลย มีอะไรบ้างคำว่า how are you How's it going? What's going on? How are you? ปกติแล้วนะครับ การสอบเนาะเขาจะไม่ค่อยใช้ how are you แล้วนะครับ เพื่อเป็นการหลอกนะครับ อาจจะใช้คำนี้ คำนี้ คำนี้ ซึ่งจริงๆแล้วมันแปลเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็ how are you ให้พี่ๆน้องๆก็ช่วยจำ 3 คำนี้แทนแล้วกันเนาะ เพราะว่าอาจจะออกคำพวกนี้มากกว่าครับ โอเค ต่อมามาดูข้อ 2 เลยนะครับ ข้อ 2 A กับ B คุยกันนะครับ A ถามว่า Do you plan to major the theater arts in college? Do you plan plan แปลว่าวางแผนครับ plan แปลว่าวางแผน คุณวางแผนที่จะเรียนเอกอะไรครับ เรียนเอกการแสดง in college ในวิทยาลัยใช่ไหม B ตอบว่าอะไร No ไม่ I want to be a history major. History แปลว่าประวัติศาสตร์ครับ ไม่ ฉันอยากจะเรียนวิชาประวัติศาสตร์ น่าจะถูกต้องนะ เก็บไว้ก่อน ข้อ 2 Yes, I give him a tour of the school. I give him ก็คือฉันให้เขาไปทัวร์ที่อะไรครับ โรงเรียน ไม่เกี่ยวเลยนะครับ ตัดทิ้ง ข้อ 3 No ไม่ I went to college in the US. ไม่ ฉันไปวิทยาลัยในอเมริกา ไม่เกี่ยวเลยครับ ตัดทิ้ง Yes, most of my friends went to college. Most of แปลว่าส่วนมากครับ ส่วนมากเพื่อนของฉัน friend แปลว่าเพื่อนครับ ส่วนมากเพื่อนของฉันไปที่วิทยาลัย ไม่เกี่ยวเลย ฉะนั้นตอบข้อ 1 ครับ ต่อมามาดูข้อ 3 เลย ข้อ 3 นะครับ เรามาดูที่สถานการณ์ก่อนเลย สถานการณ์นะครับ Teresa is late for her English class. Teresa นะครับ เข้าเรียนวิชาภาษาอังกฤษสาย ทีนี้ late แปลว่าสายใช่ไหม Teresa เข้าเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะครับ วิชาภาษาอังกฤษ ซึ่งคำว่า English แปลว่าภาษาอังกฤษครับ เทเรซาพูดว่าไง Megan, I missed the class this morning. เมแกนก็เลยตอบว่า dot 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 I hope you don't mind my awful handwriting. ซึ่งเทเรซาได้พูดว่าอะไรครับ เมแกน เมแกน ฉันไม่ได้เข้าเรียนเมื่อเช้านี้จุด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 แสดงว่าเทเรซาจะพูดว่าอะไร Could you lend me your notes? ข้อ 1 ครับ Could you lend me your notes? แปลว่าอะไรครับ เธอให้ฉันยืมสมุดหน่อยได้ไหม เธอให้ฉันยืมสมุดหน่อยได้ไหม ต่อมาข้อ 2 Had the teacher taught anything difficult? แปลว่าอาจารย์สอนอะไรที่ยากบ้างไหมเนี่ย แบบอาจารย์สอนยากไหมอะไรเงี้ย ยากบ้าง ด้วยความเป็นห่วงอะไรเงี้ย กลัวแบบ ก็คือไม่ได้เข้าเรียนตอนเช้าเงี้ยเนาะ Do we have anything assignment? Assignment แปลว่าภาระงานครับ หรือว่างานชิ้นงานอะไรเงี้ย ก็คือเรามีการบ้านเรามีงานอะไรไหมอะไรเงี้ยครับ เรามีงานไหมแก ต่อมาข้อ 4 Do you take notes for me? Do you take notes for me? แปลว่าเธอจดโน้ตให้ฉันมาบ้างหรือเปล่า เธอจดโน้ตให้ฉันมาบ้างหรือเปล่า ตอบข้อไหนครับ ยังไม่ทราบใช่ไหม เรามาดูข้อ 4 ก่อนเลย ข้อ 4 นะครับ I didn't attend the class either อ้าว ซวยแล้ว เมแกนดันไปบอกว่าแน่ ฉันก็ไม่ได้เข้าเรียนเหมือนกัน ฉันก็ไม่ได้เข้าเรียนเหมือนกัน ข้อ 2 I wish I really could ซึ่งแปลว่าฉันก็อยากให้จริงๆนะ ให้อะไรอ่ะ ให้อะไรอ่ะ ไม่เกี่ยวเลยนะครับ คนตัดทิ้งเนาะ Sure why not? Sure แปลว่าแน่นอนนะครับ Sure แปลว่าแน่นอน ส่วน why not แปลว่าทำไมจะไม่ได้ล่ะ อะไรเงี้ย ต่อมา You missed taking a small quiz ซึ่งแปลว่า เธอพลาดการทดสอบ เธอพลาดการทดสอบ small แปลว่าเล็กนะครับ ในนี้ก็แปลว่าย่อย สอบย่อยอะไรเงี้ยครับ อ่ะ ฉะนั้นข้อ 1 นะครับ ข้อ 1 เมแกน I missed the class this morning ฉันไม่ได้เข้าเรียนตอนเช้าอ่ะ ทีนี้ตอบไหนครับ ตอบข้อ 1 เธอให้ฉันยืมสมุดหน่อยได้ไหม เมแกนก็เลยตอบว่า แน่นอน ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ตอบข้อไหนครับ ตอบข้อ 2 โอเคครับ มาดูที่หน้า 2 นะฮะ หน้า 2 เนี่ยก็จะมีข้อ 5 ข้อ 6 ข้อ 7 มาทำกันเลยนะ Situation คือสถานการณ์ สถานการณ์อยู่ที่ at an interview interview แปลว่าสัมภาษณ์ครับ สัมภาษณ์ สถานการณ์นี้อยู่ในการสัมภาษณ์งานอยู่ ซึ่งเป็นบทสนทนากับ Mrs. John กับ Mr. David นะครับ ซึ่ง Mrs. John ก็ได้สัมภาษณ์ Mr. David เขาจะสัมภาษณ์อะไร อันแรกคือ come in come in แปลว่าเข้ามาสิ I believe believe แปลว่าเชื่อครับ ฉันเชื่อว่าคุณ you are Peter J. David ฉันเชื่อว่าคุณคือคุณ Peter J. David นะ Mr. David ก็เลยพูดว่าอะไรครับ ไปดูข้อ 5 That's right ซึ่งแปลว่า ใช่ครับ นั่นเอง ฉะนั้นตอบข้อไหนครับ ตอบข้อ 1 Yes you are ใช่คุณเป็นอ้าวไม่เกี่ยวครับ Surely thank you แน่นอนขอบคุณ ไม่แน่นอนนะฮะ ไม่ใช่เลย And you are Mr. Smith และคุณคือคุณสมิธโอ้ยนี่ไม่เกี่ยวเลยครับ มาดูต่อมาข้อ 6 ข้อ 6 Mrs. John ก็เลยบอกว่า just for a record what's that J นี่ไง what that J เขาถามว่า J จุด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 คืออะไรครับ stand in stand in แปลว่าอะไรครับ stand in แปลว่าตัวแทน stand for แปลว่า ย่อมาจาก หรือว่าแทน stand up ยืนขึ้น stand by แปลว่าอยู่ใกล้ๆ อ่ะ ทีนี้ Mr. David ก็เลยบอกว่า Joseph Pet Joseph David ฉะนั้นเรารู้แล้วว่าตอบข้อไหนครับ ตัวแทนย่อมาจากยืนขึ้นอยู่ใกล้ๆ ย่อมาจากตอบข้อ 2 ครับ ต่อมามาดูข้อ 7 เลย อ่ะ Mrs. John ก็เลยบอก thank you dot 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 ข้อ 1 help yourself help yourself แปลว่าอะไรครับ help yourself มีใครรู้บ้าง help yourself แปลว่าจะทำอะไรก็ตามสบายนะ อะไรประมาณนี้ครับ จะทำอะไร ก็ตามสบายนะ This is a chair ก็คือนี่คือเก้าอี้ นี่คือเก้าอี้ นั่งสิ อันนี้แรงเกินไปนะครับ ไม่ตอบดีกว่า ตัดทิ้งนะครับ Let's chat มาคุยกันเถอะ มาเมาส์กันเถอะ คงไม่ใช่ครับ ตัดทิ้ง Have a seat เชิญนั่งลงค่ะ ตอบข้อไหนครับ ตอบข้อ 4 โอเค มาดูหน้า 3 นะครับ ข้อ 8 ข้อ 9 situation สถานการณ์คืออะไรฮะ Johnson asks Hoff to do something after lunch Johnson นะครับทำอะไร ชวนนะฮะ Johnson ชวน Hoff ทำบางสิ่ง something แปลว่าบางสิ่ง หลังจากอาหารเที่ยง จอห์นสันถามว่าอะไรครับ dot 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 this afternoon afternoon แปลว่าช่วงบ่ายนี้ครับ Hoff ก็ตอบว่า dot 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 I have an appointment with a dentist dentist แปลว่าหมอฟันครับ appointment แปลว่านัดหมาย ฉันมีนัดกับหมอฟัน ทีนี้ข้อ 8 ตอบอะไรฮะ Shall we go to the dental clinic แปลว่าเราไปคลินิกกันไหมคลินิกอะไรครับ คลินิกฟัน ต่อมา Will you go having your teeth checked ก็คือ นายจะไปตรวจฟันหรือเปล่าอะไรเงี้ยต่อมา How about a game of tennis ก็คือไปเล่นเทนนิสกันไหมอ่ะนี่ครับ เทนนิส ต่อมา Do you have a special plan ซึ่งแปลว่าเรามีแผนการพิเศษไหมอะไรเงี้ย ซึ่งคำนี้แปลว่า plan แปลว่าแผนใช่ไหม special แปลว่าพิเศษครับตอบข้อไหนครับ ตอบข้อไหนครับ ทีนี้เรามาดูนะว่าจะตอบข้อไหนครับ เรามาดูตรงนี้นะครับคำตอบตรงนี้ I have an appointment with dentist ซึ่ง Hoff ก็บอกว่าฉันมีนัดกับหมอฟันนะครับ ซึ่งมันเป็นปฏิเสธอยู่แล้ว ทีนี้เรามาดูทำนองนะครับทำนองเดียวกัน อันนี้จะเป็นทำนองไปเกี่ยวกับฟันหมดเลยนะครับ เกี่ยวกับเนี่ยเราก็ต้องตัด2ข้อนี้ออกก่อน เพราะว่าอันนี้เป็น เป็นที่เราบอกว่ามันไม่ใช่ทำนองเดียวกันนะครับ เราต้องตัดทิ้ง ทีนี้จะเหลือข้อ 3 กับข้อ 4 ข้อ 3 คือไปเล่นเทนนิสกันไหม กับเรามีแผนพิเศษไหม ฉะนั้นเราจะเก็บไว้ก่อน เรามาดูข้อ 9 นะครับ ข้อ 9 ตอบว่าอะไร Deal or no deal Deal or no deal นะครับ แปลว่าจะรับคำท้าหรือเปล่า ซึ่งไม่เกี่ยวเลยครับ เราตัดทิ้งฮะ ต่อมาข้อ 2 เขามี in this time แปลว่าครั้งนี้ฉันจะเอาด้วยนะ ซึ่งก็ไม่เกี่ยวเลยฮะ ต่อมา my tooth is declining ซึ่งแปลว่าฟันของฉัน declining แปลว่ากำลังผุครับ ฟันของฉันกำลังผุ ทีนี้มาดูข้อ 4 ครับ I'm afraid I can't ซึ่งแปลว่าฉันเกรงใจว่ามัน ฉันเกรงใจว่าฉันจะไปไม่ได้อะไรเงี้ยครับ ก็คือแบบ ฉันเกรงว่าจะไปไม่ได้ ฉะนั้นตอบข้อไหนครับ อันนี้ตอบข้อ 4 แล้วอันนี้ตอบข้อไหนฮะ นี่ไง ไปใช่ไหมฮะ ไปเล่นเทนนิสตอบข้อ 3 โอเคนะครับ วันนี้นะครับก็ติวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในเสาร์หน้าเนาะ แล้ววันนี้หวังว่าทุกคนจะกลับไปทบทวนเนาะ แล้วก็ไปท่องคำศัพท์กันเยอะๆนะครับ รับรองฝันเราไปถึงแน่นอนนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผู้สอบครูผู้ช่วยสู้ๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะ จะได้ชมคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ